สวัสดีค่ะ Ngamchewa Channel วันนี้ลิจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนูนมสดคาราเมล โดยเราจะใช้ท็อปปิ้งลามอนเต้สำหรับตกแต่งแล้วก็ไซรัปลองบีชนะคะสำหรับทำคาราเมล มาเริ่มทำกันที่แก้ว สิบแปด ออนซ์ค่ะ ใช้นมสดเมจิ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อ๋อ เคยมีคนถามว่าใช้ยี่ห้ออื่นได้ไหม คือเราชอบแบบไหน สะดวกซื้อแบบไหนก็ใช้นมสดยี่ห้อนั้นไปได้เลยค่ะถัดมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ปริมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวาน สิบห้า มิลลิลิตร กวาดนมข้นหวานออกมาให้เกลี้ยงๆถ้วยด้วยนะคะ ไซรัปคาราเมลลองบีชเป็นตัวคลาสสิกคาราเมลนะคะ ปริมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ สำหรับนมสดคาราเมลก็มีส่วนผสมแค่นี้เอง ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่น้ำแข็งเราจะมาตกแต่งลวดลายนิดนึง ใช้ท็อปปิ้งลามอนเต้ค่ะ เปิดฝาได้สองแบบนะ เปิดข้างบนเฉยๆก็ได้ หรือจะดึงออกไปทั้งอันเลยก็ได้นะคะ ฝาใหญ่มาก ไม่ต้องกลัวหายนะคะ ใหญ่เวอร์เวอร์ตกแต่งแก้วทำลวดลายตามชอบเลยค่ะ แต่ว่าอย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เนื่องจากสูตรนี้เนี่ยคาราเมลกำลังกลมกล่อมค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว สิบแปด ออนซ์เลยค่ะ เทนมสดคาราเมลลงไป น้ำแข็งจะยุบตัวนิดนึงให้เราเติมน้ำแข็งด้านบนอีกเล็กน้อยค่ะ มาต่อกันที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมสดเมจิ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นมข้นจืด ห้าสิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร สูตรนี้จะไม่ได้หวานมากนะคะ ไซรัปคาราเมลลองบีชคลาสสิก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เทส่วนผสมทุกอย่างรวมกันนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันได้เลย สูตรนี้เราไม่ได้ทำหวานมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย ถ้าหวานสไตล์เน้นนมให้เพิ่มนมข้นหวานนะคะ ส่วนใครอยากได้รสคาราเมลแบบแรงๆ แล้วหวานกว่านี้ก็เพิ่มคาราเมลได้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี เหมือนเดิมค่ะ ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งลามอนเต้ตามชอบเลย อันนี้ลี่จะตกแต่งแค่ลายขอบด้านบนนะคะ ให้เขาไหลลงมาเป็นทางๆเองค่ะมาตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เลยค่ะ หรือใครชอบนมแบบฟูๆ นุ่มๆ อาจจะใช้เครื่องตีฟองนมก็ได้นะคะ เทนมสดคาราเมลใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็เติมน้ำแข็งด้านบนอีกเล็กน้อยนะคะ แทนที่น้ำแข็งที่ยุบตัว ปิดฝาให้เรียบร้อยทั้งสองแก้วพร้อมขายได้แล้วจ้า หมุนโชว์ตัวให้ดูนะคะ สำหรับต้นทุนโดยละเอียดอย่าลืมไปดูที่ท้ายคลิปนะ ทีนี้เรามาชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะ สำหรับสูตรนี้ลี่จะไม่ได้ทำหวานมาก ไม่ได้ทำหวานแหลมนะ บอกก่อนเลยจะได้รสชาติคาราเมล กลิ่นหอมคาราเมลนำแต่เบาๆรสคาราเมลนำแต่ไม่บาดคอนะจ๊ะ จากนั้นตามด้วยความเป็นนมสดค่ะ คือนมเน้นๆเลย แก้วนี้แบบละมุนมากๆนะคะ ถ้าใครที่ชอบหวานเบากำลังดีกลมกล่อมสูตรเนี้ยคืออร่อยพอดีเลย แต่ถ้าใครชอบหวานมากจะต้องไม่ถูกใจแน่นอนนะคะ สามารถเพิ่มนมข้นหวานหรือไซรัปคาราเมลได้ตามที่เราชอบเลยค่ะอันนี้เป็นสูตรตั้งต้นนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถเอาไปปรับให้เข้ากับลูกค้าร้านเราได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่เขาจะชอบรสชาติไม่เหมือนกันค่ะ แวะดูในส่วนของต้นทุนกันนิดนึง สำหรับนมสดเมจิลี่คิดจากราคาแกลลอนละ สอง ลิตร เก้าสิบสอง บาท นมข้นหวานคิดจากราคาของ Falcon Pack หก กระป๋องละ สิบเจ็ด จุดสามสาม บาท นมข้นจืดคิดจากราคา teapot แพ็คหกกระป๋องละ สิบหกจุดสามสาม บาท ไซรัปคาราเมลคิดจาก Long Beach Classic Caramel หนึ่งร้อยสิบห้า บาท บรรจุภัณฑ์สี่บาทคิดจากน้ำแข็งหลอดฝาแก้วแล้วของลี่สั่งเป็นลังใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครซื้อปลีกอาจจะคิดเป็น ห้า บาทก็ได้ค่ะ ต้นทุนรวมแก้ว สิบแปด ออนซ์ สิบสี่บาทสี่สิบเก้า สตางค์แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สิบหกบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ส่วนราคาขายให้เพื่อนๆไปบวกกันเอาเองตามทำเลนะคะ เพราะว่าแต่ละร้านก็ขายถูกแพงได้ไม่เท่ากัน แต่ถ้าขาย ยี่สิบห้า ก็ไม่ขาดทุนค่ะสำหรับสูตรนี้แค่จะได้กำไรน้อยนิดนึง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย